สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากลูกค้านะครับ ขับรถ Chevrolet Cruze นะครับ เป็นรุ่น แอล ที แซด นะครับ เข้ามาที่หน้าร้าน OBD SHOP ของเรานะครับ เพื่อติดตั้งสมาร์ทเกจ OBD รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นรุ่น TS Zero นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับ เมนูการใช้งานเป็นภาษาไทยนะครับ สวยๆหล่อๆเลยนะครับ ตัวนี้นี่ใน Chevrolet Cruze นะครับ หนึ่งจุดแปด แอล ที แซด นะครับ อันนี้เลยนะครับ ปลั๊ก OBD นะครับ ก็จะเป็นตรงรุ่นนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ Cruze จะอยู่เหนือตัวแป้น คันเร่งขึ้นมาตรงนี้นะครับ ก็แค่เสียบปลั๊กนะครับ OBD เข้าไปที่พอร์ต OBD ตรงนี้นะครับ แล้วเก็บสายขึ้นไปหาตัวเกจด้านบนได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัว TS Zero ตัวนี้นะครับ ใน Chevrolet Cruze นะครับทำอะไรได้บ้างนะครับอ่านี่นะครับเป็นรูปแบบเกจสวยงามนะครับ หน้าจอคมชัดนะครับ ตัวเกจจะ smooth นะครับ สังเกตจากวัดรอบนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ smooth นะครับ ไม่หน่วงนะครับ เนี่ยนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เกจจะ ไม่หน่วงเลยนะครับ จะตรงกับไมล์ของรถนะครับ เนี่ยนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับเราก็สามารถนะครับ เปลี่ยนหน้าจอได้โดยการกดปุ่มกลางตรงนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนหน้าจอได้หลายรูปแบบนะครับเนี่ยนะครับ อ่าอันนี้เป็นอีกหน้าหนึ่งหน้านะครับ อันนี้ก็นะครับ หน้านี้นะครับ เกจจะ smooth นะครับ ใช้งาน smooth นะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เข็มวัดรอบจะ smooth มากนะครับผมทำตั้งเตือนรอบไปที่ สามพัน รอบนะครับไซสถานะนะครับ สีฟ้าตรงนี้นะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เพื่อแจ้งให้เรารู้ว่า ตัววัดรอบถึงค่าที่เราตั้งไว้นะครับ มาดูกันนะครับ เนี่ยนะครับ จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ จะแจ้งเตือนอย่างนี้ให้เราทราบเลย อ่านะครับ เราจะรู้นะครับว่า ค่าเตือนนี้เพราะอะไร เปลี่ยนหน้าจอนี้นะครับ อ่ามีหน้ารวมให้นะครับแปดค่าแบบนี้ใน Chevrolet Cruze นะครับ มีหน้ารวมแบบนี้ให้เลยนะครับ ดูหน้าต่อไปสามารถ test นะครับ test ความเร็วได้ว่า speed เท่าไหร่นะครับ ในร้อยร้อยเมตรนะครับ ใช้เวลากี่วินาทีนะครับ สามารถ test เบรกได้นะครับ กรณีเบรกนะครับ สามารถ test ได้ว่ากี่เมตร ใช้เวลาเท่าไหร่ ความเร็วเท่าไหร่นะครับ อ่าแล้วก็จะมีค่านะครับ พี ไอ ดี นะครับ บอกงี้เลยว่า Chevrolet Cruze นะครับ มีค่าอะไรที่ รถสามารถดูได้บ้างนะครับ หน้าจอก็จะเป็นสวยๆแบบนี้ นี่นะครับ มาดูนะครับหน้านี้นะครับ เมื่อถึง สามพัน รอบนะครับ ก็จะมีค่าเตือนให้แบบนี้ นี่แบบนี้เลย นะครับ ก็ดูค่าต่างๆได้ครบนะครับ ความเร็ววัดรอบเครื่องยนต์ มีแถบหม้อน้ำให้ตรงนี้ มีนาฬิกาเล็กๆ ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ บอกตอนนี้บ่ายสองสามสิบเอ็ดนาทีนะครับ มีอุณหภูมิหม้อน้ำ อุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะครับ แรงดันแบตเตอรี่นะครับ สามารถเปลี่ยนค่าต่างๆ มาวางได้นะครับ หน้าจอตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ เกจจะ smooth นะครับ ไม่หน่วงไม่ delay นะครับ เนี่ย อย่างนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากสั่งซื้อนะครับ ตัว OBD รุ่น TS Zero ตัวนี้นะครับ เมนูการใช้งานเป็นภาษาไทยนะครับ สินค้ารับประกันให้ สอง ปีเต็มนะครับ เมื่อมีปัญหานะครับในช่วงระยะเวลาประกันนะครับ สินค้าตัวนี้เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีไม่มีการซ่อมนะครับ นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ ของเรามีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการติดตั้งใด ๆ นะครับ เราติดตั้งให้ฟรีเลยเกจ smooth นะครับ ใช้งานไม่หน่วงไม่ delay นะครับ รับประกัน สอง ปีเต็ม นะครับ สามารถที่จะติดตั้งได้กับรถเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินนะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด รับประกันไปใช้งานยาวๆ สอง ปีเต็มครับ ผมป๊อป OBD SHOP ขอจบรีวิวนะครับ OBD รุ่น TS Zero นะครับ ตัวนี้สำหรับรถ Chevrolet Cruze หนึ่งจุดแปด แอล ที แซด คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ